ขั้นตอนในการขึ้นเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกาย
ขั้นตอนที่หนึ่งให้ผู้รับบริการถอดรองเท้าและถุงเท้า ขั้นตอนที่สองให้ผู้รับบริการขึ้นเครื่องโดยที่ให้ปลายเท้าอยู่ด้านบนและส้นเท้าอยู่ตรงบริเวณวงกลม ขั้นตอนที่สามหลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะให้ผู้รับบริการจับเครื่องมือโดยที่ให้นิ้วทั้งสี่อยู่โลหะส่วนล่างแล้วนิ้วโป้งอยู่โลหะส่วนด้านบน แล้วให้ผู้รับบริการเหยียดแขนข้างลำตัวและกางแขนออกโดยที่ห้ามรักแร้ติดกัน หลังจากเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกายได้ประมวลผลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะให้ผู้รับบริการนำเครื่องมือเก็บที่เดิม หลังจากเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วให้ผู้รับบริการลงจากเครื่องได้